เซอ ทางเหลือ ข้าง <laughs> เจ้าได้นี่แล้วเฮ้ย ตามหาตุยตุยพี่น้องเอ้ย ผู้ไอ้ปิ่นกำลังสิออกไปเลี้ยงงัว
เอ้ย ยังไปเลี้ยงอยู่
ออกบ่
โอ้ย จะแม่นไอ้หืนกะเทศออกกันได้โง่กูเลี้ยง
เออ ไอโยด ป๊าด คือได้น่ะกินหลายแท้ เออ เออ เห็ดปวกออกอีกแล้วพี่น้อง ก็สวัสดีพี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อจ้า นำหานางอยู่เดี๋ยวนี้ อยู่สายยุงบ่หลายปะโทบ่เฮ้ย ไม่ได้ยุงบ่ นางพ้อเห็ดนางว่า อ้าว มันสิบ่หามกูบ่อีน้อย โอ้ย แฮงกะยุงมักซ้ำ แฮงกะนุ่งเสื้อบ่ได้มิดชิดนี่ เห็ดนี่กะหาออกอยู่แต่แถวอ้อมแอ้มนะจ้า เซอเซอเซอ กูละท่าว่า เอ้า มันก็บ่เข้ามาจักเทื่อ
มิดเธอที่หน่อยนะครับ กับขามว่าเรานั่นแหละ โทษโทษ
คือหอมแท้ ใส่ เออ นี่คือ อ๋อ อันนี้ได้แม่นบ่ บ่แม่น ใส่อะไรดิโอนะ โอ้ย คือหอมแท้เฮ้ย กินมาคือหอมกระดอแท้ สำเนี้ย
ยังอยู่กูอีก เธอจะเก็บใส่หยัง
เอาละเธอเอาหยังมาใส่
บ่ได้เอาหยังเลย มี แต่มีได้ถุงยาง เธอใส่ปุ๋ยบางใหญ่นะ
เออ แล้วเห็ดไข่ก็บ่ได้บ่
ได้ดอกนึง เอาไว้ก่อน
ในใส่อีกเห็ดนะ
อยู่ที่ เอาทุกอย่างเพื่อกัน
โอ้ยเนาะ มันก็ดอกบ่อยากงามแล้ว อาตี้เพิ่นว่าปกเห็ดไว้อยู่ในไสเด้
ในหลังเฮือนเท่านั้น
เออ มันยังบ่มาอยู่
บ่
สองดอก
แต่ว่าเป็นตาสิได้อยู่ คันไปหานะครับ ยันแต่มันเฒ่านี่แหละ
เนาะ เอาเก็บใส่ถุงโลด
สวัสดีจ้า
ตามหานางแล้วไปนั่งถ่านางอีกก็เฮิงเติบ
ใส่ปุ๋ยแล้วมันเบิดปุ๋ย มันบ่พอซ้ำ
เห็ดไข่ก็บ่ได้บ่
ให้ดอกหนึ่ง
เออ
เขาก้นจิรอก็ดอก
เออ
โอ้ย โอ้ เปื่อยแล้ว พี่อยู่พี่ ของมันบ่เห็นลายนะ
มันคือบ่ออก คือบ่ออกหมู่ใหญ่ๆ เนาะ แถวเคอะ
นี่
เออ
มันอยากโทษก็มันอยู่ไกล
โอ้ย เห็ดปวกตาบ มันมาดอกใหญ่แท้อันนี้นะ
หน่อยนึงแต่ว่ามันงามอยู่
งามอยู่ได้ตัวนี้เนาะ มีอีกไหม มีอีกไหม
เอาพอเสียวเก็บเจ้า
บ่มี มี
แคปเจอร์กัน
เอาสิโทรมาตัวนี้กันที่ดอยแล้วบ่โทรแล้วเอาอยู่ลุ่ม
อุ้ย คักได้เบิ่งเห็ดปวกกะไปตำ
น้ำไปเบิ่งมันฮอดหาดจังออกเมื่อบ่
เออ
จังมาเอากระตาจังมาบ่
เออ บัดฮัดจังไปใหม่ โอ้ย ได้เก็บเป็นบุ โอ้ย ข้างนอกก็ได้แต่ซ้ำนี่ก็ดอกยังดอกใหญ่เด้อเฮ้ย คักนะนี่นะ แกงแซ่บนี่นะ
มันยังอีนั่นอยู่นะ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย เห็ดออกอีกแล้ว
พ่อใหญ่นะว่าแล้วเขาได้กระตาหนึ่ง เออ แต่ข้อยบ่จักชื่อเรา
รถจะไว้ใส่ นี่ห่มใหม่นะ
นี่ห่มใหม่
เอาใส่ให้ละ นี่ตัวนี้ก็เอาใส่ไว้ในนี่ เอามาจี้ตำนี่ โอ้ย
อิหยังซื้อมาดอกใหญ่
เอาใส่หมดกระจะโรยนี่ จะโรยนะคะ จะโรย เขาเรียกว่าจะโรย จะโรย จะโรยนี่ไม่ใช่ภาษาเขมรนะ จะโรย จะโรย บ่มีจุ่มมันบ่เนาะ คือบ่พ่นปิลีปลา ไปตามนางไป ไป มาหากินซั่วข้าวปุ้นเฮาจังไป ให้ได้แฮงก่อน ซื้อข้าวปุ้นมาตำมาซั่วฮะ อาตี้ว่ากำลังสิมา สิมาแล้วจักตอนใด
บอกเด้อ คันสิมากับเจ้าเด้อ คันสิไปพร้อม
เออ สองเฒ่านะว่าไปซีข้าว เขาขุดจิหล่อลีเนาะผู้
เออ เขาก็ไปเช้านี้แล้วเขาก็บ่เห็นซื่อดอก
ปีนไป
เขาคืออยู่ได้ของอยู่นี่แล้วนะ
ห่วย เขาก็สิถือธูปถือหยังแต่ว่า โอ้ เจ็บขวดไปประมุนเบิดพี่น้องเอ้ย โอ้ย
บ่เอาได้บ้านนี้นางไปได้ มาฮอดนางก็ไปรถเช้ามืด ข่อยก็บ่ได้เห็นหน้านาง นางเบิ่งข่อยก็บ่ได้เห็น ข่อยนอนในเปลจนยุงหาม
โอ้โห
เอา
มืดตามาจนมืดแล้วบ่เห็นนาง ข่อย
นางออกจากป่านางก็บ่ได้แวะ
พากันกินตำกินข้าวก่อนพี่น้อง จังสิไป
ข่อยตื่นเทื่อนึงบ่ทันได้มืดนะ ข่อยโทรถามนาง
ไปเลาะเบิ่งเห็ดต่อจ้ะ
ยุงครบแล้วข่อยย้ายไปนอนเฮือน บัดนี้นางมาข่อยบ่ฮู้เมือ จนเช้ามืดเลยเมือ
อากาศเอาเอามื้อนี้ จักเอาเห็ดหรือเอาฝนนะคะ
เอาอีหลี รอได้ฮ้อนอีหลีเลยนี่
ขนาดว่าครึ้มบ่มีแดดนะหัก เอาเอา
เบิ่งที่อาย อายหู
เอาก็ไปแถวอันใกล้แถวข้างเฮือนหลังเดียวนี่
เออ
เลาะเบิ่งแต่ว่าเฮาเก็บนั่น อันอาตีมาจะไปมายังไปบ่อยากไป
สิมาตำกระปุ้นก่อน กินกับสตอสแต
นางว่านางกำลังสิมาแต่เหิงเลยได้ ตั้งแต่
โอ้ย ข่อยโทรไปยังซักเสื้อบ่แล้ว ไปก่อนโลดว่า
นางว่าฮะ
เออ นางบ่อยากเข้ามาได้คือแม่ปลาเรานะ
นางสิไปผู้เดียว นางเห็นไว้แล้วนาง
เออ แต่นางเข้านางก็สิเข้าไปในเราห้อยไก่นี่
นางจะไปเก็บเอาที่เห็นไว้แล้ว เนาะ ผักหอมนี่งามอีหลีได้ บัดเมือจักสิเอาใส่ถุงมาใส่ตู้ไว้อยู่
มีดนั่นตัดเอาตัดเอา
เนาะ ตรงนี้พู้น งามเด้ มื้อเช้าในกุ้งเต้นบ่ได้ใส่ ใส่แต่ผักหอมมันน่ะ
ตอนบ่ได้นะบ้าง มักมาตอนได้แล้วก็บ่ได้
หักใบอีตู้ในละกูดเนาะยามนี้
ใบอันนี้ก็กูดเบิดแล้วฮะ แพมหัวแล้วมันขึ้นแล้ว บ่ได้ฮอดชุดนะ
เออ สวยงามเด่นแบบผักแพรว โอ้ย อยากกินต้มน่องงัวเด้ เห็นผักแพรวแล้วอยากกินต้มน่องงัว อ้ายตรำ อ้ายตรำ น้องสินำดอกทางสด ป๊าด เป็นตานัวแท้ ตานัวแท้ค่ะ สวดเลย บ่ต้องใส่น้ำ มันสิจาง
บ่ มันก็บ่แซ่บ
สามคนจะกินหมดเหรอโลหนึ่ง
มันกินไม่หมดจ้ะ
หมดก็หยุมเอาหยุมเอาเลย
นางอาจไม่มา
นะ นางยังซักผ้า กินแล้วเราก็จะเข้าป่านะจ๊ะทุกคน นี่เฮาสิเข้าสามคน
นอนโจทย์เลยบ่
เออ คันเจ้าบ่เมื่อย จักเจ้าหรือข่อยแล้วสิเมื่อย
จะได้ย่างป่าเฮิงว่ะ
หาหน่อโจดมาต้ม
มีแต่สองเฒ่าเพิ่นย่างป่าบ่อย แซ่บปานหยัง มื้อแลงก็สิไปใส่ต้มกุ้งอีก
ใส่น้องปลาเสียง
เฮาก็ว่าอยาก มื้อนี้เฮารู้สึกว่าเฮาอยากกินต้มหน่อไม้เด้
ไปหาหน่อโจดมา คันเขาสิบ่หาหมดก่อน
บ่ได้เฮ็ด เฮาก็หาหน่อโจดเนาะ บอกกับอีแม่ไว้ว่า อีแม่ว่า กูก็อยากกิน กูก็อยากกินอยู่ แต่ว่าหาใส่ หาเห็ดถุงไว้เด้อ เผื่อว่ากูเซากูอยาก
คนน่ะ
ก็สิไปหาเห็ดใส่ ไม่มี ไม่มีมะเขือเทศ เออ ลืมบักนาว เห็นบ่นะ ลืมบักนาว
ไม่เปรี้ยวมากนะ มันจะขี้ไหลจักๆ นะ ตำข้าวปุ้นเสร็จแล้วเราก็มาจั๊วะๆ กัน แล้วก็เข้าป่าต่อนะจ๊ะพี่น้อง ไป เลือก พวกคือเปล่า เลยเหรอ
บัดนี้เราสิผัดใส่หมู
หมากสะตอพี่น้องเอ้ย สามหมาก 50 บาท
แพงอีหลีทางลาว คือว่าล่ะ แพงเบิดน่ะ ทางไทย ทางต่างประเทศแฮงแพง ต่างประเทศนี่แฮงเขากินฮอดนี่มัน เขาบ่ได้บอกหรอก ต่างประเทศแฮงแพง หมากละ 100 พุ้น
ว่าแล้ว หมากสะตอนี่มันมีแต่ประเทศไทยบ่ บ้านลาวเฮาคือบ่ปลูก มันเป็นแต่อยู่ภาคใต้บ่พี่น้อง
คือเขา แซ่บอีหลีพี่น้อง หมากสะตอ โอ้
เดี๋ยวข้างมันออกมาแล้วมันย่าง มันใหญ่มากนะ
มากับพี่น้อง บ่เข้าใจว่ามันเอาฮะ เอาแฮงอีหลีพี่น้อง เฮากินแล้วเฮาก็สิไปหาต่อ เมื่อกี้นี้แม่นางได้หลายอยู่ คือสวบกากดอกมันใหญ่อยู่ตรงเนี้ย
ตุ้ยเอ้ย มาเถิน อาร์ตี้ก็ไม่มา มันไม่เหม็น มันไม่ขมหรอก
แต่มันจืดขมเนี่ย
เอามาให้มันไปเลยไปไหนมันได้เจียว
50 บาท
เจียวอาร์ตี้เฮ็ดพวก หมากอันนี้นะหมาก 10 บาท
ขาหมาก 50 บาท
พี่
จะซื้อในไสหมาก 10 บาทก็จะไปซื้อ
พอแล้ว เดี๋ยวให้กินป่ะนี่
นี่มันจะเกี่ยว
เจ้ากะมิ้นบ่
จักแล้ว ข้อยบ่เคยกินแต่เกิดมา สวัสดีจ้า ไม่ได้กินข้าวเด้อ
เขาบ่เข้าใจว่าหมู่บ่เคยกิน
ตั้งแต่เกิดก็บ่เคยกินเด้อ
ลองเบิ่งเด้อ ซื้อมากระทิง
แซ่บดี ดีบ่ได้เว้า
มีว่ามาผ่าเนาะ
ข้อยอยากได้
เอาบ่
แถวรถ ลองเบิ่ง
อัน ข้อยอยากได้หยังวะเขาเอิ้น มะระขี้นกแล้วก็สะตอกิน คักสิเข้ากันปานหยัง ผักขาจังซี่ มีแต่แนวมิ้นๆ นั่น แซ่บ <laughs> มีผักขา
โอ้ย
ผักชีลาว หมากสะตอ หมากมะระ
มันเป็นว่า เป็นขนมจีนนี่
เออ นี่
เป็นคือกันกับในกระถินนั่นแหละแม่เจียว มันบ่ได้เหม็น บ่ได้ขม เพียงแต่มันมีกลิ่น
กินเบิ่ง
เพราะว่ามันคือหมากอะไรนะจ๊ะ หมากกระจายนะจ๊ะ
ครับ เห็นบ่
หวานบ่
อ้าว คือกินหมากพางหมากอิหยังหั่นแหละ
สามหมาก 50 จ้ะ
โลละ เฮ้ย บ่แม่น ครึ่งโล 70 บาท ให้เจ้าคิดเบิ่งแม่เสี่ยว สามหน่วยนี่ 50
ไม่ดีว่าหมากละ 10 บาท แล้วสามหมาก 50 เป็นไงพวกมันจะต่อ ครับ เผ็ดขาอันนี้ เจ้าต่ำคือว่ามันใส่ปลาแดกมันลายมือนี่
ยังบ่ถึงอยู่บ่
เผ็ดแท้เว้ย
แซ่บ
ลองชิมกันเด้อ
แซ่บเฮ้ย กินแล้วจะติดใจ
กินอย่าไปอยู่ใกล้ผัวไหน บ่สิเหม็น
แต่บ่เหม็นปานนั้นดอก
ลองกินดูก่อน
บ่เหม็นกับผักขา
มันเป็นงามเลยเฮ็ด
เอาหวานๆ ครั้งแรกที่ตุ้ยๆ ได้กินสะตอ
ตอนนั้นเอาไปเอาอำมาลาห้อยไว้หน้าบ้านน้อยแล้วก็เขาไม่กินเลย
เราจะขึ้นมายัง
มันก็เหมือนที่แกเด้
เหม็นกับแบบแก
เขาใส่กุ้งกุ้งคือได้แต่ตะวันกะ
ใช่
ตะวันอันเนี้ย ตักไปแล้วกุ้งมาจำ
มันก็ได้หลายเติบอยู่ค่ะ พอก้อย
เฮ้ย ถือก็ใส่บ่
ใส่กระถาง มันคอยเอากระปุกใส่เอา
ให้น้อง
ได้เฉย
แล้วมันใส่น้องปลาเสื่องมันต้อง
อ๋อ โอ้โห อาหารงูไฟทางมันเผา
มื้อวานนี่ใช้อาหารงัวมันบ่จับมันบ่ฮ้อน
แม่น อาจสิขึ้นไปได้นี่
กูจำตอนไปจำแจ่วปลาแดกมันจำจน
เค็ม
จำได้โพด
ไปจำ
เพราะว่า
เอาเถอะ
ให้มันมีอย่างไรก็หอดแต่อันขาแยงหอดหัวอาหารนั่นไว้ มันแบบนั้น
ก็จังหวัดแตกเนาะ
อันนี้เขาใส่ขมกปลาแดกใส่ เขาลาบปลาแดกไปหมก
หมก เออ ดำมึงไปแล้ว
เออ ลูก
มันได้
เรื่องเห็นอย่างผู้มีดังไปแถวกงแล้ว
เรียกว่าสิบ่ได้ไปป่าเนาะ เสื้อ
เสื้อแขนยาวบ่
เห็นว่านั่นนี่ก็ฮ้อนก็สิตายในใจเนาะ
เสื้อแขนยาวผู้บ่ได้เสื้อดำไปแถวกงนะ
เสื้อดำมาแล้ว แกะแบบนี้
เอาเธอตัดทอกันเห็นนะ
ฮะ มันดอกง่ายเลย
มันพูดไปสองสามดอก
งวดตัวนี้มันเป็นอย่างคือขามันขา
อันนี้ ขามันหักตะกี้ จังยังเฮ็ด เอาไปหาอยู่โคกเห็นตะขามันหัก
เอาว่าเขาพัน
มันคือยืนได้สะ ตอนเล่น ตอนเล่น
เขาตากไว้
ตั้งแต่เดือน 6 เขาพันไว้นะ
มาเพิ่งว่าเขาเอาบัวปีนะไปต่อ แต่ก็งัวใหญ่เลยได้
มันก็หักอยู่ตอนแรกนั่น
นี่เนี่ยมันยังไม่ได้ มันอยู่มันยังตะแลกตะแลก
ต้ม
ผัดใส่หมู
สตอนี่ แซ่บบ่
ผัดใส่หมู ผัดกะปิ โอ้ย แซ่บอีหลีแหละ
ผักขาจับ
ไปนี่เวลาเสียผัด
เฮ้ย จะกินหมด
ยัง มันเอาให้มันมากกว่ากิน
มันก็อืดแต่ว่า
อืดกว่ากิน
ผัดใส่หน่อไม้
เขาลงมาจะส่ง เอาไปเรื่องแล้วเอาลงมาเยอะ
โอ้ย เออ มันหัวนะ ไปน้องเอ้ย กินแล้วเหรอ ไปหาเห็ดจ้ะ สามคนบ่มีใครมา
จ้ะ ได้บ่ได้ก็ไปเบิ่ง
ตามคลิปหน้าละกัน
มันหูจ้ะ สวัสดีค่ะ จ้ะ
สวัสดีจ้ะ ให้เฮาลุกอีกละ
เฮาก็ไปเช้าไก่นี่แหละ ไปแห้งเหยียบเกี่ยวของหินมา